เคยเป็นกันไหมคะ ตั้งเป้าหมายอยากจะเปลี่ยนตัวเองสมัย แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวทุกทีเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเคล็ดลับจากหนังสือ Tiny Habits ของคุณ BJ Fogg จาก Stanford ที่จะทำให้เราเห็นเลยครับว่าการสร้างนิสัยใหม่เนี่ยมันง่ายกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจว่าจะออกกำลังกายทุกวันให้ได้ หรือว่าจะอ่านหนังสือให้มากขึ้น เอ๊ะทำไมเป้าหมายพวกนี้ถึงหายไปเร็วเหลือเกิน ความรู้สึก fail fail ที่ทำไม่สำเร็จซ้ำไปซ้ำมาเนี่ย เป็นสิ่งที่หลายคนน่าจะเคยเจอกันมา แต่ถ้าจะบอกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราหรอคะ ใช่แล้วค่ะ คุณ BJ Fogg เขาชี้ให้เห็นเลยว่า ต้นตอของปัญหาจริงๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่พลังใจหรือความมุ่งมั่นของเราหรอกนะครับ แต่เป็นเพราะว่าระบบหรือการออกแบบวิธีสร้างนิสัยของเราต่างหากที่มันอาจจะผิดมาตั้งแต่แรก ก่อนที่เราจะไปดูวิธีที่ถูกต้องกันเนี่ย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าค่ะว่า อะไรคือความเชื่อผิดๆที่ทำให้เราล้มเหลวกันมาตลอด จะได้รู้ว่าทำไมวิธีที่เคยลองทำทำกันมามันถึงไม่ได้ผลสักที สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องจำไว้เลยนะคะ คืออย่าโทษตัวเองที่ล้มเหลว เพราะเราแค่ใช้ระบบที่มันอาจจะไม่ work เท่านั้นเองค่ะ พอเราคิดแบบนี้ได้เนี่ย มันจะช่วยให้เราเริ่มต้นใหม่ได้แบบสบายใจขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องมานั่งตัดสินตัวเอง เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาลงลึกถึงแก่นของมันกันเลย นั่นก็คือรากฐานทางวิทยาศาสตร์ของวิธี Tiny Habits ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสูตรง่ายๆ ที่สามารถอธิบายพฤติกรรมของมนุษย์เราได้แทบทุกอย่างเลยค่ะ และนี่แหละค่ะ คือหัวใจของทุกอย่างเลย โมเดลพฤติกรรมของฟอกมันเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยนะคะ ที่จะไขความลับว่าทำไมพฤติกรรมต่างๆ ถึงเกิดขึ้น แล้วเราจะออกแบบมันให้สำเร็จได้ยังไง สูตรลับที่ว่าก็คือ B เท่ากับ MAP ค่ะ เป็นสูตรที่จำง่ายแต่ทรงพลังมาก ๆ เลย B เนี่ยย่อมาจาก behavior หรือพฤติกรรมที่เราอยากจะทำ M ก็คือ motivation หรือแรงจูงใจ A คือ ability หรือความสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้ง่ายแค่ไหน และสุดท้าย P คือ prompt หรือตัวกระตุ้นที่ส่งสัญญาณให้เราลงมือทำค่ะ พฤติกรรมต่างๆ ของเราจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั้ง สาม อย่างนี้มันมาเจอกันพอดีเป๊ะ คือปกติเรามักจะคิดว่าต้องมีแรงจูงใจเยอะๆ ถึงจะทำอะไรสำเร็จใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแรงจูงใจมันเหมือนคลื่นในทะเลเลยค่ะ มีขึ้นมีลงเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย ในทางกลับกัน การทำให้พฤติกรรมนั้นๆ มันง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือการเพิ่ม ability นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างสม่ำเสมอ แนวคิดที่เรียกว่า action line หรือเส้นลงมือทำอธิบายเรื่องนี้ได้ดีเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันมีเส้นเส้นหนึ่งอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่พฤติกรรมที่เราอยากทำมันง่ายพอ มันก็จะลอยอยู่เหนือเส้นนี้ แล้วต่อให้วันนั้นเราจะมีแรงจูงใจต่ำเตี้ยเรียดินแค่ไหน เราก็จะยังลงมือทำมันอยู่ดี เอาละค่ะ พอเข้าใจทฤษฎีกันแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการนำสูตรนี้ไปใช้จริงกันบ้างดีกว่า กับสูตรการสร้างนิสัยแบบง่ายๆ ที่ทำตามได้ทีละสเต็ปเลย นี่คือสูตรสำเร็จ สาม ขั้นตอนที่เรียกว่า เอ บี ซี ค่ะจำง่ายมาก เริ่มจาก A คือ Anchor หรือการหาสิ่งที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว มาเป็นตัวยึด B คือ Behavior หรือพฤติกรรมใหม่ที่เราจะทำต่อทันที โดยต้องทำให้มันเล็กจิ๋วและง่ายมากๆ และสุดท้าย C คือ Celebration หรือการฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ของเราทันทีค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ จะได้เห็นภาพชัดๆ เลย อย่างเช่น หลังจากแปรงฟัน ซึ่งเป็น anchor หรือตัวยึดของเรา ก็ให้ใช้ไหมขัดฟันแค่ซี่เดียวพอ อันนี้คือ tiny behavior ค่ะ หรือหลังจากชงกาแฟเสร็จ ก็แค่เปิดสมุดบันทึกขึ้นมา เห็นไหมคะ มันง่ายมากๆเลย และแล้วเราก็มาถึงส่วนที่อาจจะสำคัญที่สุด แต่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปค่ะ นั่นก็คืออาวุธลับที่จะทำให้นิสัยใหม่ๆ ของเราเนี่ยมันฝังแน่นอยู่กับเราไปตลอดเลย มีคำพูดหนึ่งที่ทรงพลังมากเลยค่ะ คนเราเปลี่ยนแปลงได้เพราะรู้สึกดี ไม่ใช่เพราะรู้สึกแย่ มันคือการเปลี่ยนจากการที่เราคอยตำหนิ ลงโทษตัวเองเวลาทำไม่ได้ ไปสู่การให้รางวัลกับความสำเร็จเล็ก ๆ ของเราแทน เพื่อสร้างวงจรของความรู้สึกดีๆ ขึ้นมา ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมากๆ และอาจจะสวนทางกับที่เราเคยเชื่อกันมาเลยนะ เพราะสิ่งที่ทำให้นิสัยใหม่มันฝังลึกลงไปในสมองของเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำซ้ำๆนะคะ แต่มันคืออารมณ์ หรือความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นทันทีหลังจากที่เราทำสำเร็จต่างหาก แล้วการฉลองเนี่ยไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเลยนะครับ แค่การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่สร้างความรู้สึกดีได้ทันทีก็พอแล้ว เช่นกำหมัดแล้วพูดกับตัวเองในใจว่าเยี่ยม หรือแค่ยิ้มกว้างๆให้ตัวเองในกระจก แค่นี้ก็มีประสิทธิภาพมากพอแล้วค่ะ ทีนี้อาจจะมีคำถามว่า แล้วไอ้นิสัยเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพวกนี้ มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไงกัน เรามาดูกันค่ะ หลักการสำคัญก็คือ นิสัยเล็กๆ เหล่านี้ควรจะใช้เวลาทำไม่เกิน สามสิบ วินาทีค่ะ ความง่ายและความรวดเร็วนี้เอง ที่ทำให้เราไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำแล้วก็สามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ จนมันกลายเป็นนิสัยอัตโนมัติไปในที่สุด นิสัยเล็กๆ เหล่านี้ก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ค่ะ เมื่อเราทำมันซ้ำๆ แล้วก็ฉลองความสำเร็จเล็ก ๆ ทุกครั้ง มันจะค่อยๆ เติบโตแล้วก็ขยายผลไปเองตามธรรมชาติเลย ความสำเร็จเล็ก ๆ นี้แหละค่ะ ที่จะสร้างความมั่นใจแล้วก็เป็นแรงจูงใจให้เราพร้อมที่จะทำในสิ่งที่ใหญ่ขึ้นไปอีก และสุดท้ายนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญแล้วค่ะว่าวันนี้จะลองออกแบบนิสัยเล็ก ๆ อะไรที่จะเริ่มต้นได้ทันทีให้กับตัวเองดีคะ